ลูก อาติน
จะบ้านเหรอ
พี่พีคอาลีนะ ฮัลโหล อ่า คุณยายนะคะ คุณป้า คุณย่า คะหนูบอกว่าอะไรนะคะ
พรุ่งนี้พาหนูไปห้างได้ไหม
ไปทำอะไรคะ
ไปเล่น
เล่นอะไรคะ
ไปเล่นบอล
ไปหมดเหรอคะโอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้นี่เขากุ้งก็ออกมาซ่อมตัว ของแม่ซ่อมตัว
ตอนนี้นะจ๊ะ ใกล้ถึงบ้านป้าแล้วนะจ๊ะ เป็นยังไงบ้างจ๊ะ ตื่นเต้นไหมจ๊ะ ตื่นเต้นไหมจ๊ะ เดี๋ยวคุณยายฝันเนาะอยู่นี่อีกสามเดือนไหมจ๊ะ ไม่เอา รีบเลย อลินตื่นเต้นไหมอลินเป็นยังไงบ้างอลิน หันมาหากล้องหน่อยครับ เลี้ยวแล้ว เลี้ยวแล้ว เอาแอบลงไป แอบลงไป แอบลงไป แอบ แอบ เอา <laughs> เอาเนอะ เอานั่นหลานคิดถึงนะ ตอนนี้เราได้ตึก B นะจ๊ะ อยู่ตึก B สวยมากเลยดู มียายจะถ่ายรูปแล้ว รอแป๊บเดียวครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่เรามาโผล่ที่โรงแรมนะคะ
โอเคครับ เออ
มาม่าอันนี้ไม่ใช่โรงแรม อี บี ที
เออ อี บี ที เซเว่นนะจ๊ะ มีไส้กรอก มีไส้กรอก มีสลัดนะคะ ถ้าหิว ว้าว ห้องนี้ใหญ่มาก
วันนี้เราขอนั่งตรงนี้ได้ไหมป๊าป๊า วันนี้ขอนั่งตรงนี้ได้ไหมป๊า
ได้ค่ะน้อย ได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ ตัวเองเขารู้แล้ว ฝั่งนู้นได้วิวสระไหม อันนี้ไม่มีวิวสระ อ๋อ แล้วก็ห้องมุม ห้องริมด้วย โอเค แค่เนี้ย
ไปเล่นน้ำ
โอ้โห
ดูผม
ผมเป็นทรงอะไรคะ
ตัดจุมา
จะจุยมาก เอาไป
ไหม
ลงไปเลย <laughs> อย่าเพิ่งใจเย็น ใจเย็นๆนะคะ
ไม่ไหวลงไปเลย
ไม่ไหว <laughs> นี่ตัวเองเราจะใช้เบาะนี้ก็ได้ ลูกดูก่อนนะว่าลึกหรือเปล่านะอาติน เดี๋ยวเขาไปสแกนอันนี้ให้ อาตินนู่นสไลเดอร์นู่นลูก ไม่ต้องให้น้องไปนะ
มาอยากขึ้นแต่แต่ไม่กล้าขึ้น
เออ เริ่ม
พอแล้ว
อีกรอบนึง ไหนว่ายกลับสิ ว่ายกลับสิว่ายกลับโชว์สิ อึด เออ เอ้ยเก่ง เก่งมาก อ่าวันที่สองนะคะ อ่าทุกคนเล่นอะไรกันคะ ไปไหนกันคะ <laughs>
ของจุ่มด้วย
ที่เล่นโคตรเยอะเลยครับ
ยังไม่จบอะขอกินหนึ่งคำนะคะ ไปไปไป โอ้เครื่องเล่นเยอะมาก เครื่องเล่นเยอะมากครับพี่พีครับ โอ้ยิ้มหวานเลยครับ โอ้ยเครื่องเล่นเจ๋งๆทั้งนั้นเลยอะ อะไรอะเด็กอะไรอะ สูงเกินเอากดปุ่ม นั่นแหละอันนั้นเปล่าสีขาวฝั่งนู้นเปล่า ปุ่มใหญ่ๆสีขาวสตาร์ทนี่ เออ หรือว่าเตงจะเล่นแข่งกับหลานไหม อ่า เริ่มเข้าการแข่งขันแล้วพี่พีคอย่าลืมเหยียบคันเร่ง คันเร่งแล้วก็เบรกด้วยลูกอย่าลืมเบรก ได้แค่นี้หรือเปล่า มันต้องมันต้องออกแรงก่อน เออ มันต้องไปเรื่อยก่อน เออ แซงไปเลย อุ้ยสุดยอดแซงแล้ว อุ้ยพวงมาลัยมันไอ้พวงมาลัยมันไอ้นี่ดีนะ อลิน มันแรงมาก คอกระหักเลยเหรอลูก จริงเหรอ มันแรงมากอะลูก อ่ะไปกันต่อไป กันต่อ
มันล่มพอดีเลยหน้าไม่ ได้ไหมไม่ผมไม่
อืม แล้วก็มานั่งกิน มาให้พี่พึ่งได้นะแม่ไม่กินหมดอ่ะ เอาก็ดึกก็แม่ไม่ชอบ ในคุณยายกินทับทิมกรอบกับน้ำส้มขัน โอเค
มันอยู่ด้านหน้ามันกินไม่ได้
เดี๋ยวก็รอก่อนรอก่อนไม่พีคแป๊บเดียวลูก เออ
พี่พี่พีกินอันนี้ไปก่อนได้ไหม พี่ขอกินหน่อยได้ไหม เพราะหนู หนูเคยขับรถผ่านมาตรงนี้แล้ว
โอเค
ผ่านมาถึงตรงนี้
มามา โอเค มามามา เอาไป
มาถึงแล้ว
ไปไปไป นี่ค่ะซื้อบัตรนะคะผู้ใหญ่แปดสิบ เด็กก็แปดสิบค่ะราคาเดียวกัน นี่ค่ะคุณยายอ่าสวย
มามาตรงนั้นก็คือร้านอะไรอ่ะ
อ่า
มามาตรงตรงนั้นคือร้านอะไร
ขายรถค่ะเขาขายรถ
มามาตรงนั้นก็คือร้านอะไรอ่ะร้าน
ร้านขายรถค่ะหนู
ตรงนู้น
หนูซื้อรถไหมคะ
ไม่ต้องที่ตรงนู้นนะที่มีลูกโป่งอ่ะ
นั่นแหละเขาขายรถเข้ามาตกแต่งขายรถ
อุ้ย ไปรถ
อ๋อนี่นี่นี่เขามีเครื่องเล่นเยอะเลยเธอ
อยากเล่นอ่ะ
นี่นะคะเครื่องเล่นนะคะดูอูฐขี่อูฐนะคะมีนะคะแม่ขี่อูฐไหม
อยากเล่นอ่ะ
เอา เอา เข้าไปเลย ซ้ายเป็นโซนสัตว์ขวาเป็นเครื่องเล่นค่ะ โอเค
ทางนี้
ไม่ไปดูอูฐเหรอ
ไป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 ดูอูฐไป
มาม่าแต่
ไปดูสัตว์ลูกไป
พี่สาว
ไปดูสวนสัตว์จ้ะ
ดูสวนสัตว์
อูฐสีชมพูกับสีเขียว
สวนสัตว์เข้าไปทางนี้
ใช่ อ่ะ
สวนสัตว์อยู่ทางไหนอ่ะ สวนสัตว์โอ้ยรองเท้าตก กินเขา กินเขาตก ทางนี้ไปขอถือตะเกียงก่อน อืม อืมยังอยู่นะ ลูกขอข้อง ถอย
เดินเดินลงทางไหนอ๋อลูกเดินลงทางนี้แหละข้างใน เดินลงไปค่ะ
มาแต่พวกเขาคน
นี่ค่ะ โอเคค่ะอ่ะไปเข้าห้องน้ำกันให้เรียบร้อยเลยหม่ามาถ่ายวิดีโอ
มามาดูมันจะมีสัตว์ทุกชนิดด้วยมามาจับมือหนูไหม มีสัตว์ทุกชนิดด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปจับ มามาอุ้มหนูหน่อย
อุ้มไม่ได้ นี่หนูก็มาใส่ตำๆสินี่เอาตีนให้น้อง ว้าวเออ เออเท่าหนูเลย
ป๊าป๊า
เออพลิกเป็นยีราฟได้
จับมือหนูหน่อย ป๊าป๊าจับมือหนูหน่อย
ไปเลย เดินไปเลย
มามาจับมือลูก มามาลูกลูกจับ
จริงเหรอ
มันจะไม่มีหมูเด้งนะ
เออมันร้อนนะ
ไม่มีไม่มีเรา
เขาว่ามันมันน่าบ้านเราน่าจะเย็นกว่านะเย็นกว่าบ้านมันนะ
เอ้ยจับมือหนู
แล้วมาถ่ายวิดีโอให้หนูอยู่ไงคะหนูได้ไปดู YouTube ไงคะ อาตินขึ้นเครื่องนี้ไหมกับพี่พีเอาแม่ขึ้นไหม
เอามะเขียว
โอ้ยเจงรู้สึกว่ามันใหญ่กว่าเดิมไหม ใช่แค่นั้นเล็กๆ พีคอยากขึ้นไหม
โอ้ยอยากให้อาหาร
เดี๋ยวร้องไงพีค เดี๋ยวพีคร้อง
อยากให้อาหารแพะมั้งเหรอ
อ่าไป
อุ้ยมาม่า
เอาไหมเล่นไหม
ไม่เอาไม่เอา ไม่ชอบ ไม่ไม่ไม่แบบ ไม่มาร้านนี้ของ
อ๋อนี่ไงมีของให้เล่นด้วยเอง
อยากเล่นอ่ะ
เล่นอะไรอีกอะลูกเมื่อกี้ลูกก็เล่นแล้วอะ เดี๋ยวชุดสกปรกค่ะ เหนื่อยด้วยลูกเล่นแป๊บเดียวอยู่แล้วเนี่ย อ๋อเตงขึ้นได้นะเขาไม่ได้เสียตังค์ อ๋อสกปรกใช่ใช่ใช่
มาม่าอยากอยากให้อาหารแพะ
อ๋ออ๋ออ๋อไป ดูก่อนนะนี่ลาไหมเอง นี่
ลาแพะ
หนูเดินสิหนูจะเห็นตัวเองใน YouTube ไหมเนี่ยถ้าหนูมาจับม้านี่
หนูจะจับอ่ะ ไม่ใช่หนู อ้าวก็เดิน มามาใช่อยากไป
นี่ไม่ได้เดินทางไหนเดินมาทางเดิมป่ะ
ไม่ทุกคนนี่ครับทุกคน
ไม่มีอะไร
ไปแม่ยังเดินไม่สุดสุดเลย
อยาก อยากป้อนอาหารแพ้
เดี๋ยวตาเดี๋ยวตาเดี๋ยวดูก่อน น้องเขามีอะไรนู่น นู่น เขามีอะไรนู่น
มามา
อาตินเดี๋ยวมือ เดี๋ยวตากินมือเข้าไปแหละ
ป๊าป๊าเอามาลูกขอให้มั่งให้ซื้อให้ลูกหน่อยตรงนู้น โรนัลโด ไม่อยากให้มันมาก
แม่ลูกเอาไปลง YouTube นะเมื่อกี้แม่พูดว่าอะไร
เดี๋ยวไปนั่ง แม่ไปนั่งตรงทางนู้น
มันจะมีห้องแอร์อยู่กินอาหารอยู่นะ จุดรับคะแนน ถ่ายไหมลูก
ไม่ถ่าย
ไปถ่ายกับเดินไปถ่ายกับกวางนะลูก
ไม่เอาจะเอา
เดี๋ยวไว้ลงคริสต์มาสไง
ไม่เอาจะ
เออเดี๋ยวค่อยโทรหา
มามา
เออ
มามาจะ
เออโอเค
มามาจะจะไปให้อาหารแพ้แล้ว มามา
เอาไปไปไปเต็งไป ไป ไปทางนี้เดินไปทางนี้ เดินเข้ามาชมชม อืม อืมใช่ใช่ใช่ ก็เลยเยอะ เอาขาตั้งมันมา พี่พิกไม่ได้นะลูก ตัวเองเดี๋ยวมันหัก เอานั่งเอาเขย่าดิอาตินออกอาตินออก
เดี๋ยวหัก
<laughs>
เหมือน คือ เหมือนเหมือนป้าเป็นเด็กแหละใช่ไหม
ไม่ใช่เขากลัวว่าไอ้พลาสติกมันจะแตก
โยกโยกโยก
<laughs>
มีของอะไรให้เล่นก็เล่นไป
เอาไป
พอแล้วเหนื่อยแล้ว
เหมือนเลยพี่ไข่
พอแล้วเหนื่อยแล้ว เดินตรงไปข้างล่าง
ให้ลูกให้ไหนซื้ออะไรอ่ะซื้อตรงไหน
ขอให้
อ๋อเนี่ยซื้อตรงนี้โอเค
อย่างนี้เข้าห้องน้ำแม่ไม่ ที่ไม่มีคนจะขาย
แล้วแม่ตั้งไว้อยู่ในรถจริงหรือเปล่า
ก็เมื่อกี้มาเจยังไม่ถามยอดไลค์อยู่เลย
อ๋อ โอเคใช่ใช่ ลูกห้ามให้กระรอกนะให้กระต่ายกับหนู กับ
นี้ใช่ไหม
นี่ให้กระต่ายกับหนูตรงนี้ได้
แค่หรอใช่ไหม
แครอทกับไอ้ย่านั่นน่ะ เอาโอ้ยออกออกออก
กระต่าย
เข้าไป
มามาต้องต้องให้กระต่ายแครอทใช่ไหม
อ่าฮะ นู่นรออยู่นั้นน้องรออยู่นั้น เออ
อันนี้ของหนู
แม่แม่ อ๋อโอเค
เอาลูก
ห้ามเอาแครอทให้กระรอกกับย่าห้ามเอาให้กระรอกนะ
ได้ไหมเหรอ ไป
ให้แครอท ให้
แครอท
ให้หนูได้
อันนี้ อันนี้ให้ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ให้ให้กระรอกได้ฮะเอ้ยให้หนูได้
อันนี้เหรอ อันไหนอ่ะ
หนูหนูเขาออก
แครอทเหรอ
หืม
แครอทให้หนูได้เหรอ
แครอท หนูห้ามใส่ลงไปข้างในอย่างเดียว หนูให้แต่กระต่ายรอบนอกได้เนี่ยหนูให้กระต่ายได้
นี่น้องชอบอีกไหมจ๊ะ
อื ม
มาดูขอไปป้าก็ลากก่อน
หนูห้ามเอาให้ข้างในนะห้ามเอาให้ข้างในโอเค ให้กระต่ายได้อย่างเดียว เนี่ยพี่ให้ไอ้นี่ได้ไอ้นี่หนูไหมหนูแก๊กซี่ไหม อ่าเหนียวให้ได้ให้ย่าลูกให้ย่า ให้ไปทั้งก้านไหมอ่ะมันกินทั้งหมด
มา ดึงใบไม้ให้หน่อย
โอเคโอเค
มาดึงใบไม้ให้หน่อยจะให้กระรอก
มันห้ามให้กันลอกมันให้
ไม่ใช่กระรอกอันนั้น
ตรงไหน
ตรงตรงข้างใน
อ่าโอเคข้างใน แม่แม่ลูกขอเข้าไปดีกว่าเดี๋ยวมันไปให้ผิด แม่แม่ล็อกให้หน่อย อันนี้ใช่ไหมคะหนู โอเคอ่ะลูกให้ข้างในได้ มันกินไม่ทันแล้วลูกแป๊บเดียว แป๊บหนึ่งลูก เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว หนูก็ให้นุ่มหนูหนูก็ให้กระต่ายสิลูก
ไม่ได้เขาโยนไปเลยเขาโยนไกลไปหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก
มันแย่งกันกินแล้ว
<laughs>
อุ้ยมันดึง
โนโนโนมาแล้วลูกปล่อยเลยลูกปล่อยให้มันเลยลูกปล่อยให้มันเลยเออ
จะไปได้อะไร
รู้มันหิวมันกินกันใหญ่แล้ว
อยากกินกินเลย
อย่าไปสะบัดใส่ลูกตาน้อง เอออย่าไปอาตีอาลินพี่เขากินอยู่พี่เขาให้อยู่ลูก อืม อ่ะ น้อง กินอ้วนตุ๊บ ไอ้นั่นซนนั่นซนนี่รู้เลยนี่ เห็นแล้วโนตัวนู้นด้วย อ่ะ
มามามันดึงลงไปด้วยหมดแล้วเหลือแต่แครอทให้กระต่าย
โอเค
เฮ้ยมามันเขียนตรงนี้
เป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะ
มาไปพักไปพักตรงนู้นมั่งมันเพราะมันยังไม่ได้กินเลย
ค่ะ
มันกินตัวนี้ จะป้อนตัวไหนดี มันมันป้อนได้เหรอตัวนี้ ยังกินเองเองนะน้องเองนะเนาะ
น้องอิ่มแล้วลูก น้องอิ่มไหมลูก
ตัวนี้ ตัวนี้กินอยู่
ตัวนู้นไหมตัวนู้นหมดแล้วนั่นเอาป้อนน้องไปอีก
แล้วมันอิ่มแล้วหนูหนูป้อนเขาไปหนึ่งชิ้นเมื่อกี้ แล้วเขาแล้วเขาให้กินเสร็จกับตัวนี้
อ่ะ
น้องกินอิ่มแล้ว กินอิ่มแล้ว
โอ้
เฮ้ยมันดึงลงไปเลยอ่ะ
กินเก่งมากดูตัวนี้ดิอ้วนตุ๊บไป เอาหนูหนูไปให้มันมั่งนุ๊ก
แดง
ไปให้หนูมั่ง
เด็กนี่
เดี๋ยวมันก็กิน ป้าไปรอที่รถแล้ว พี่กุ้งไปรอที่รถแล้ว
คุณเลือกเขาไปไงไม่เห็นคาปิบาร่าเลย
พาไปไหนนะ
คาปิบาร่า
คาปิบาร่าคืออะไรลูก อะไรเนี่ย ห้ามจับนะลูกห้ามจับนะ
ในทุกปัญหา
นี่จ้าทอดปลาจ้า มีต้มจ้า
อะไรผม มาเคียงเคียงสิ
โอ้น่ากินมากนี่นะคะพ่อครัวสวัสดีค่ะ
กินได้ปลาเคยกินปลา
น่ากินเคยกิน ต้องอร่อยแน่ๆ เปลี่ยนท่าลูกเปลี่ยนท่า เจ็บขา ท่าเอินท่าเอิน อ่ะเออเออฮับฮับฮับ เออ เออ เสือพังหมดแล้ว อ้วนแต่เอวพลิ้วเว้ย โหฝาแฝดเลย สองพี่น้องนะเหลือกันแค่นี้แล้วนะ เหลือกันแค่นี้แล้วรักกันให้มากมาก เออรักกันให้มากมากเหลือแค่นี้
ลูกก็ร้องไห้
เอา ว่าแล้ว น้ำตาไหล ไหลพราก
เมื่อกี้เนี่ยไอ้ยองโดนจูนไปเบี้ย มีใครไปยิกมันนะ
ดูแล้วดูแล้วดู
เออ เออ ร้องแต่ไม่อยู่คิด เดี๋ยว อาป้าจะฝากว่าอะไรแม่จะฝากอะไรให้ตาดิดไหม จะฝากอะไรให้ตาดิดไหม ว่าน้องสาวตัวเองนั่นเป็นยังไง
อ๋อน้องสาว พูดไม่ถูกว่ะ
ติดผัว
ติดผัว
เออไม่
ปากก็ว่าไม่รักผัว
เออ
แต่ว่ามาไม่ได้ห่างผัวไม่ได้
เออ
ควรอยู่ก็ยังไม่อยู่
เออต้องอย่างนี้
ผัวจะเป็นอะไรก็รัก
ก็รัก
ใช่
รักผัว โอเคไปขึ้นเลยไปขึ้นรถเลย เอานี่ก็ร้องด้วยเหรอคะ
นานๆมาทีเนี่ย
อ๋อขี้ร้องเหรอคะสำเนาถูกต้องไม่ใช่ไม่ได้คนละผัว ยายมีผัวคนเดียว อ่าว่ายาย อ่าร้องอีกไหมร้องไหมร้องไห้ไหม เตรียมถ่ายอยู่เลยเย้ถึงบ้านแล้วนะคะ ถึงบ้านแล้วนะคะ โอ้ยถ่ายลูกลูกอัดวิดีโอไว้พอดี
รถมันมีงานด้วยนี่รถจอดแต่ดูไม่
อืม